ฉันอยากให้เธอรู้ไว้ว่าเพลงนี้ เขียนจากสิ่งที่ฉันนั้นมีให้เธอ อาจจะไม่สวยงาม อาจจะไม่ได้เลิศเลอแต่ว่าฉันนั้นให้เธอนะ ทุกคำอาจจะไม่มีความหมาย เรียบง่ายและดูเหมือนว่ามันไร้ค่า เป็นแค่เพลงที่ซ้ำๆและดูธรรมดา แต่ว่าฉันเขียนมันมาจากใจ แทนคำว่ารักและคิดถึง แทนคำลึกซึ้งในโลกทุกคำ อยากบอกให้เธอเข้าใจ สิ่งที่ฉันนั้นได้ทำเก็บออกมาไว้ให้เธอเท่านั้น เพราะเธอคนเดียวคือคนพิเศษเพราะเธอคนเดียว
เช้าที่จะมาลงลง arena กันนะครับในวันนี้วันอาทิตย์ ดูครับวันอาทิตย์ก็มีทีมของเรากีของพวกเรามาลงกันเองนะครับ จะจักเจอกันมาก แต่ก็ไม่ได้เจอสักทีไม่รู้เป็นไร เสร็จแล้วเสร็จแล้ว ถึงว่าไม่ปั่นเบาๆอ่ะเป็น อ่ากดเลยนะครับ เนี่ยถ้าเจออ้าว
โอ้โอ้โอ้ ดูดีเลยครับกระทืบวิ่นเลยอย่างแรกครับ ล้มไม่ดีไอ้กล้วยเป็ดนี่ อ๋อหมาเจาะหมาเจาะทำเหี้ยเนี่ย เฮ้ยไอ้กล้วยนี่เจาะกูจะตายหายเนี่ย อ๋อชักเลยครับ ชักเลย จินปั่นเด้ เจ๊ยังไงเนี่ยเจ๊ เจ๊กวินเจ๊ยังไงกวินเจ๊น่ะเก็บกวินไว้ โอ้โหชิบหายกวินมึง อ่าเคียง ชักไปไอหมาน้อย อ้าวทำอะไรเนี่ย ยังไม่มี โอเค โอเคครับ ผมว่า นี่คือนักเลงไบซันนะครับ มีใครมั่งขอแนะนำนะครับ มี ไก่เจลินเล่นแทนนะครับ เจลินเล่น ไม่ต้องแปลก อ่า อันนี้ก็คือพี่ต๊อปนะครับของเราเอง มันไม่มีใกล้ๆมาใกล้กัน มาใกล้ๆกันซับดะ อืม กวยกวยเป็ดเอ้ย ยังไงวะ เอามาเจอกันครับผม อ้าว คนละทีมนะครับผม แต่ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรครับ รังแกคนก่อน ท็อป เอา เอาตุนก่อน เอาตุนก่อน เล่น เล่นตุนก่อน เล่นตุนก่อน เอาหมาเจาะ หมาเจาะ ไม่รู้ซะแล้วว่าใบกะลามันขี้แรง เก็บ ขี้ไว้เมื่อกี้ ของผม ของขี้ ไหนใครจะเอา เฮ้ย ตุน ตุนน้อย ตุนน้อยก็ย่า อ่ะ ให้พี่ลินเก็บแล้วกันนะ อย่าเอามา ไม่มาใกล้ๆมา มาใกล้ๆ มาใกล้ๆ จะซับให้ เอาเฮ้ย ทำไมมันไม่ออกกันล่ะครับ โอ้โห ปั่นเลยเนี่ย อื้อหือ ไม่ แรงนะครับ ดูดิเจอใครมันจะเกิดไหม เฮ้ย ตุน โห ไม่ค่อยเข้าเว้ย บังเกอร์ บังเกอร์ บังเกอร์ดิ ชักเลย โชว์นี่ยังไงไง ดูหน้าทำมะเขือเป็ดเลยล่ะ อุ้ย พันสองนะครับเมื่อกี้ เห็นได้ชัดว่าขี้ ไอ้เหี้ยวิ่ง จบแล้วก็พัฒนา อ่า เจอทีมอย่างนี้ก็ร้องไห้ดิครับ ชีดเลย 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 เอากินก่อน เอา ปลาดุกฟูเหรอ ทีไทม์ปลาดุกฟู ชิบหาย ชักเลย ปลาดุกฟูกิวทีไทม์กิวของพวกเรานะครับ ก็ได้มาถึงก็เก็บไปอย่างนี้เลย เอาเอาเอาวานให้ตายก่อนนะ อย่ามันเอามาตายทีนึงชิบหายเลย เฮ้ย นี่มันฉลามนี่หว่า ไอ้กล้วยเป็ดมึง มึงยังไงวะ ไอ้กล้วยเป็ด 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 มานี่ดิ เก็บวานเก็บวาน ไอ้วานไอ้วานตื่น เก็บวานเก็บวาน โอ้เนี่ยแม่งคิวมันนำทีมมาทีมอย่างนี้เลยเหรอ เฮ้ยฉลามฉลามฉลาม อย่าไล่มันล้าง หอนหอนหอนก็ได้นะ หยิบตัวผิดปะวะ ทับได้ดิไปเล่นเจ๊ทับได้ดิ ชักเลย คิ ไม่เกิดพร้อมกันเสมออย่างนี้พวกเราพวกเราก็เสียเปรียบนะครับ แต้มห่างไปทีละหนึ่ง ก็ผัดกันคิวอย่างเงี้ยก็มีเปอร์เซ็นต์แพ้ชนะอยู่นะ ชิบหาย ถอยไปไกลๆถอยไปไกลๆกัน เออ เจ๊เขาได้ไหมรอรอเขาเราค้างเลย เฮ้ย เขาเขาดิเออ เก็บเลยเก็บเลยตัวนี้เก็บคู่ไหมเก็บให้หมดเลย เอา อ่ะงั้นเก็บเก็บเก็บเลยเดี๋ยวคุณชนะแล้วจะโฟกัสขึ้นโฟกัสเจ๊ เย้ชนะนะครับเยี่ยมเลย